ครับ มาดูเจ๊กุลของเราย่างหมึกกันนะครับ ไม้ปลาหมึกนี่ส่งไม้เท่าไหร่ครับ
ถ้าส่งนะคะก็คือ 100 ไม้ขึ้นไป ส่งไม้ละ 7 บาทค่ะแล้วก็จะฟรีน้ำจิ้ม 1 กิโล
ไหนขนาดไหนครับ
ขนาดนี้ค่ะ 1 กิโลจะเป็นขนาดนี้
ถ้าเกิด200ไม้ล่ะ
200 ไม้ก็จะเป็น 2 กิโลค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นกิโลขายด้วยนะคะกิโลละ
ไหนครับไหนขอดูหน่อยครับ
กิโลก็ เป็นกิโลอย่างนี้ก็เป็นไข่นะคะ เป็นไข่ จะ โลละ100ค่ะ อันนี้
ไข่แท้ๆเลยใช่ไหม
เป็นไข่แท้ๆเลยค่ะไข่แท้ๆอันนี้คือไข่สด
ไม่ผสมแป้งใช่ไหม
ไม่มีผสมแป้งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไข่สดแท้ๆเลย และอันนี้จะเป็นไข่ที่นึ่งแล้ว อันนี้จะเป็นไข่ที่นึ่งแล้ว
จัดส่งทั่วประเทศเลยไหม
จะส่งทั่วประเทศค่ะ จะส่งก็จะเป็นใส่กล่องนี้